หวัดดี
นั่นเอง
หวัดดี หวัดดี
ใช่แล้ว
หวัดดี
ตัวของหมีขั้วโลกมีลักษณะคล้ายหลอดดูดน้ำที่โปร่งใส
หวัดดี หวัดดี หวัดดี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 
นี่คือประเด็นสำคัญ
หวัดดี
ที่ช่วยทำให้หมีอยู่ได้ในอุณหภูมิที่ติดลบ
หวัดดี
40 องศา
หวัดดีหวัดดี
ลูกหมีได้นั่นเอง ที่จริงแล้วหิมะที่หมีในโปรตีซีนั่น
ไม่หวัดดีนะไม่ใช่กัดหวัดดี หวัดดี
แต่ไม่สามารถกักความร้อนจากผิวหนังมากที่สุดและทำให้ร่างกายอบอุ่น
หวัดดี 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 หวัดดี
ดังนั้น
หวัดดี
จึงจะมีสภาพโปร่งแสง้เพื่อให้แสงแดดผ่านเข้าไปถึงผิวหนังร่างกายได้
เอ ยเห็นไหมเนี่ย หวัดดี หวัดดี
แต่เราเห็นหมีตัวสีขาวเพราะการสะท้อนแสงแค่ของมันเท่านั้น
หวัดดี พี่ยืน
และที่เป็นแกนกลางของเป็นกลวงๆเพื่อเก็บอากาศเอาไว้
หวัดดีหน่อย หวัดดี หวัดดี
เป็นฉนวนเก็บความร้อนสินะคะ ไม่ให้ความร้อนสะสมไป
จ้า สวัสดีครับ
สุดยอดธรรมชาติเนี่ยยอดสุดๆไปเลย
โอ้เจ็บตัวแน่ๆเลยแล้วก็
ว้า ว เรียนหวัดดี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 ปีมือ
และในวันนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้เจ้าลูกหมีขาว
หวั ดดี
เราได้เพิ่มการฝึกเรียนรู้ให้มัน
เอ๊ะเดี๋ยวจะทำอะไรต่อล่ะคะ
อ๋อคือว่าเราจะปูเสื่อผืนนี้นะครับ เข้าไปในห้องเลี้ยงดูของมันนะครับ
ค่ะ เอ๊ะอันนี้เนี่ยลองจับหน่อยได้ไหมคะ
เชิญครับ
อ๋อ ทำจากยางนี่ นุ่มๆนิ่มๆนะคะ ดูน่าเอาเล็บข่วนดีค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ จากเล็บที่ยาวขึ้นมา ซึ่งเท่าที่ผ่านมาลูกหมีจะเก็บเล็บไว้ในอุ้งเท้าเวลามันเดิน แต่ว่าถึงตอนนี้ก็สามารถเริ่มเดินได้มั่นคงดีแล้ว พนักงานเลี้ยงก็เลยจะฝึกให้มันเดิน โดยใช้เล็บจิกพื้นให้มั่นคงได้ นั่นเอง
ทำท่าอะไรนะอะไรนะแบบประหลาดใจอยู่ ของที่เห็นครั้งแรกใครๆก็รู้สึกกล้าๆกลัวๆทั้งนั้นสินะ
หมีสัตว์ป่าส่วนใหญ่แล้วจะเดินตามแม่ไป
เวียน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 
ค่อยๆเรียนรู้ความแตกต่างของพื้นที่แข็งบ้าง นิ่มบ้าง ความแตกต่างของน้ำแข็งและหิมะไปตามธรรมชาติของมัน แต่สำหรับลูกหมีที่ไม่มีแม่คอยเลี้ยงอย่างตัวนี้
ว้ายว้ายว้าย อย่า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 
ก็ต้องเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนด้วยตัวเองให้ได้
อุ้ยขนเต็มมากเลยเอาขนแกไปดิ
และแล้ว
มันมาจาก
อ๋อ
ตัวแกนะเนี่ยไม่ใช่มาจากตัวเขาตัวเขาไม่มีขน
ดูสิดูสิ คุณแมวลองแตะๆอยู่
ตัวเขาขน
นั่นไงนั่นไง
ตัวแกสีดำกับสีขาวนะ
ท่าทางกำลังลองความนิ่มอยู่
ของเขา
อ่า
สีดำอย่างเดียวแกสีขาว
ดีมาก
แกไม่ได้